ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่อง พายุรากาซา และฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย ฉบับที่ สาม สองร้อยห้าสิบเอ็ดทับสองร้อยห้าสิบหก แปด เมื่อเวลา ศูนย์สี่ นาฬิกาของวันนี้ ยี่สิบสาม กันยายน หกแปด พายุไต้ฝุ่นรากาซา บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบเก้าจุดเจ็ด องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเก้า องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะฮ่องกง และเคลื่อนผ่านแนวชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศจีน ผ่านเกาะไหหลำเข้าสู่อ่าวตังเกี๋ย ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกแปด และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนก่อนเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน จากนั้นมีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่เสริมลงมาปกคลุม ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายน หกแปด จากอิทธิพลของพายุรากาซา ส่งผลให้ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายน หกแปด ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม และพื้นที่น้ำท่วมขัง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันตอนบน มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายน หกแปด ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่งสาม และ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์ห้า นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ลงชื่อ สุกัญญานี ยะวินชาญ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา